ตอนนี้แม่โคกำลังเดินไปทำงานนะคะ เรามาต่อจาก คราวที่แล้ว เรามาขุดคลองใส้ไก่ตรงนู้นไว้ อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาขุดอีกฝั่งหนึ่งกัน ไป กำลังเดินไปทำงาน เราไปอัพเวลปีกพุ่งกี่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตเดินลุยน้ำเข้าไปหน้างานก่อน เดี๋ยวทำงานแล้วจะมาดูอีก ตอนนี้เรากำลังเคลียร์ป่า เคลียร์ทางเดินเราอยู่นะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องเดินล้อไปทำงานกัน
เจ้าของงานบอกว่าให้ เคลียร์เศษหญ้าเศษกิ่งไม้ออกมาจากคลองใส้ไก่ก่อนนะคะ
อันนี้กำลังเดินไป ขุดคลองใส้ไก่อยู่นะคะ ก็ น้ำเยอะมาก อันนี้น้ำมันเยอะแล้วดินมันเละมากเลยนะคะ ก็คือเราจะมองไม่เห็นเลยว่าข้างล่างเราขุดได้ประมาณไหนประมาณไหนแล้ว ก็ใช้สัญชาตญาณของคนขับล้วนๆเลยนะคะ ตอนนี้ ก็ต้องรอดูว่าถ้าขุดไปได้สักระยะหนึ่งน้ำมันจะเข้าไปอยู่ในร่อง แล้วจะเห็นคลองใส้ไก่ที่เรา ขุดไปบ้างหรือเปล่า แต่นี่คือพื้นลื่นมากๆ ขุดไปแล้วก็แมคโครขยับ ตามบุ้งกี่ไปนะคะ แต่อันนี้คือเจ้าของต้องเข้าใจก่อนนะคะว่ามันจะได้ ไม่สวย ตามที่ต้องการมากนักนะคะ เพราะว่า ดินมันเละแล้วน้ำมันเยอะมากจริงๆ ไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่า เป็นรูปร่างประมาณ ไหนแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มขุดคลองใส้ไก่ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ก็ตามที่ทุกคนเห็นน้ำเยอะมากก็เวลาขุดไปก็คือจะไม่เห็นเลยว่าเราขุดไปได้ถึงไหนแล้วก็เป็นประมาณไหนแล้ว ก็อาศัยประสบการณ์คนขับ น้ำมันเยอะแล้วพื้นมันลื่นนะคะ ก็เวลา ดึงบุ้งกี่มามันก็จะแบบ ขยับแมคโครขยับตามไปด้วยก็ยากพอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นว่า แมคโครขยับตาม เดี๋ยวมารอลุ้นว่าถ้าขุดไปเรื่อยๆน้ำมันจะยุบเราจะเห็น อ่าจะเห็นรูปร่างคลองไหมแต่อันนี้ก็คือ เจ้าของงานก็เข้าใจนะคะว่าน้ำมันเยอะก็คือแบบจะทำให้สวยแบบไม่ได้ ก็ต้องได้แค่เป็นคลองที่เราขุดลากเข้ามา น้ำขึ้นแท็กได้ น้ำเยอะจนแบบ อันนี้กำลังแต่งเป็นคัน คลองอยู่นะคะ คันสระ ก็ได้เท่านี้จริงๆสุดความสามารถแล้ว แต่อันนี้เจ้าของบอกโอเคทำไปได้เลย อันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยแมคโครทำงานไปนะคะคืบหน้ามากกว่านี้ประมาณไหนก็เดี๋ยวมา ถ่ายอัปเดตให้ดู ทำงานอยู่
ทำไมส่งจากส่งจากเฟซบุ๊กเหรอไม่ได้ส่ง ยูทูบ เหรอ ทำ ยูทูบ สิมันจะได้มันทำหาง่าย ทำ ยูทูบ อ่ะตีไป อะไรนะ ที่ ที่มหาราชให้ มหาลัยเรียนกับ ใช่ป่ะ ศรีปทุมอ่ะ ราชมงคล ก็มันนั่นที่ดูมันศรีปทุมและราชมงคล ศรีปทุม แล้วดูคลิปมันที่ขี่จักรยานไป ไปตุรกีเปล่า ที่สอน
อันนี้นะคะอัปเดตคือจากที่เราทำจากเมื่อเช้านะคะ เราจะขุดมาตั้งแต่ตรงนู้นเริ่มมามาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็นู่น จะแยกออกไปทางนู้นด้วย อันนี้ก็คือที่เราปั้นคันนะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันจะสวยไม่ได้ เพราะว่ามันดินมันเละนะคะ ตอนแต่เราก็ตอนนี้กำลังทำตรงนี้อยู่ โอ้ฟ้าร้อง เมื่อกี้เราเดินลุยน้ำมานี้เราน่าจะต้องเดินไปอีกแล้ว
นี่นะคะแล้วก็จุดนี้จะเป็นจุดที่ดินพื้นที่มันสูงกว่านะคะดินมันก็เลยแห้ง ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะพาไปดูใกล้ๆ อ่าเดี๋ยวจะทำไปให้ถึงตรงนู้นนะคะก็เสร็จงานได้อันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเพราะว่าฝน จะตกแล้วลูกค้าคนไหนสนใจงานนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามได้จะเป็นขุดคลองใส้ไก่แบบนี้ขุดสระอ่าถมที่อะไร ที่เกี่ยวกับงานแมคโครนะคะก็คือจะมีทั้งหมดสามขนาดเล็กกลางใหญ่ติดต่อเข้ามาได้ค่ะบ๊ายบาย
พอเห็นว่า น้ำมันไม่เยอะแล้วมันเห็นเป็นร่องมันแบบ มันมันสวยไปเยอะเลย
อืม